สาม สอง หนึ่ง มาช้านิดนึง โอ้ พอเร่ง โอ้โห เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อย เนี่ย bumpy ตัวถนนนิดหน่อยเนี่ย ตัว บี เอ็ม เรารู้สึกนะ น้ำหนักพวงมาลัย เซ็ตมาดี ซ้าย สาม สอง หนึ่ง ขวา เดี๋ยวเร่งเต็มร้อย นี่ นิ่งมาก การเก็บเสียงยังเนียนสนิทยังเงียบอยู่เลย อาจจะไม่ได้แรงพุ่งพรวดเหมือนพวก ห้าสามศูนย์ อี แต่เอาจริงอะมันก็เพียงพอ ร้อยอะไรประมาณเนี้ยโหมดสปอร์ตนะ เดี๋ยวพอเร่งเต็มร้อยไป เร่งไปหน่อย ซ้ายไป ลองดูซิกดคันเร่งเนี่ยเต็มร้อยไปแล้ว รู้สึกว่าเริ่มช้านะครับ เริ่มไต่ทีละนิดทีละนิดจนเมื่อกี้สิ่งที่คุณจะไม่ได้ใน ห้าสองศูนย์ ดี คืออะไร แล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยนี้ถ้าเล็งอยู่แล้วไม่ได้ซีว่าจะตกรุ่นซื้อไปเลยตอนเนี้ย ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW ห้าสองศูนย์ ดี M Sport รุ่น LCI นะครับ รหัสตัวถังคือ จี สามสิบ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ สามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซีรีส์ ห้า เครื่องดีเซลที่ตอนเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่จะบอกว่าตกรุ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือยัง ถ้าที่ต่างประเทศเนี่ยคือตกรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่ไทยเนี่ยพวกตระกูล LCI ยังมาไม่ครบนะครับเขามีการเปิดตัว ไอ ห้า ไปแล้วที่เป็นรหัสตัวถัง จี หกสิบ เนาะซึ่งเขาคือตัว All New Series ห้า นั่นเองนะครับหน้าตาน่าจะเห็นกันไปแล้วแหละนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเครื่องสันดาปเนี่ยหน้าตาก็จะมาทรงแบบนั้นนั่นเองนะครับหลายๆคนบอกว่า จี สามสิบ ยังสวยกว่านะมันมีความลงตัวมากกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ในมุมผมดีไซน์ภายนอก จี สามสิบ ผมว่ามันยังกินกว่า จี หกสิบ แต่ภายในต้องยอม จี หกสิบ เขาแล้วก็เรื่องของความเทคโนโลยีเรื่องของระบบต่างๆก็ต้องยอมเขาเอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบนะครับสิ่งที่ผมเอามาลองรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว ห้าสองศูนย์ ดี LCI รุ่นนี้เพราะอะไรจะตกรุ่นอยู่แล้วทำไมเอามารีวิวเพิ่งเอามาลองขับกันต้องบอกงี้ผู้ชม ช่วงสิ้นปี หกหก เนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ยผมเห็นแคมเปญของ BMW เนี่ยซีรีส์สาม ซีรีส์ห้านะฮะ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า นะครับหรือว่าจะเป็นตระกูล ไอ สี่ เนี่ยผมเห็นแคมเปญโคตรโหดเลยนะครับมีส่วนลดหลักแสนเลยโดยเฉพาะคันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันดีนะครับที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าที่ต่างประเทศก็คือตกรุ่นแล้วแต่ที่ไทยเนี่ยเขายังมาแค่รุ่นไฟฟ้าเพราะฉะนั้น รุ่นนี้ผมถือว่าเป็นรุ่นที่ลดราคาเยอะมากๆในงาน Motor Expo ที่ผมไปเดินมาเนี่ยผมแอบสอบถามนะครับเซลล์นะที่โชว์รูมที่หนึ่งตัวเนี้ยราคา standard นะ สามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเขาให้ส่วนลดผม เจ็ดแสนห้าหมื่น เลย เพราะฉะนั้นคุณจะซื้อซีรีส์ ห้า ห้าสองศูนย์ ดี เครื่องดีเซลที่ใช้งานสบายใจวิ่งไกลๆก็ได้ประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็เต็มถังเนี่ยวิ่งแบบ เก้าร้อย โลพันโลได้ในราคา สาม ล้านกว่าๆ อันนี้คือถือว่าส่วนลดเนี่ยยังไม่ได้สูงสุดนะ เพราะผมเห็นเซลล์ BMW นะครับยิง ad ใน Facebook เนี่ยบางที่บอกว่าลดล้านหนึ่งก็มี บางที่บอกลด เก้าแสน ก็มี บางคนบอกว่าออก ห้าสองศูนย์ ดี M Sport เนี่ยในราคาสองล้านเก้าก็มี เพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าคุณมีเงิน สาม ล้านเนี่ยบวกลบนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วแต่โชว์รูมที่คุณจะไปเลือกเนี่ยคุณได้ซีรีส์ ห้า ตัวนี้เลย ถ้าคุณไม่ได้ซีว่าคุณอยากจะได้ตัว All New คุณไม่ได้ซีว่าในช่วงปีหน้า พวกตระกูลสันดาปแบบเนี้ยจะตกรุ่นแล้ว คุณยังชอบแบบนี้อยู่ผมว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสอันดีในการที่จะเล่นตัวซีรีส์ ห้า ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปลองขับกันนะทั้งศูนย์ถึงร้อยทั้ง driving dynamic ทั้งการขับขี่ทั้งระบบต่างๆว่ามันครบครันมันคุ้มค่าไหมมันขับความเร็วสูงแล้วเป็นไง เดี๋ยวไปลองให้ดูกัน รวมไปถึงอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะครับ ส่วนรีวิวเจาะลึกเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ คลิปรีวิวรอบคันเนี่ยจะพิเศษนิดนึงผมจะถ่ายด้วยกล้อง ดี เจ ไอ Pocket สาม ย้อนกลับไปดูทั้งคลิปเลยทั้ง insert ทั้งลายหลักเลยไปดูซิว่ากล้อง ดี เจ ไอ Pocket สาม เนี่ยมันเอาอยู่ไหม เพราะปกติผมใช้กล้องใหญ่ไงอันนี้มาลองหนึ่งคลิปนะผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวเราพาไปลองขับกันก่อนไปลองขับ ผมจะพูดถึงเรื่องสเปคนิดนึงนะสำหรับ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport รุ่นนี้ผู้ชม เขาจะมาพร้อมเครื่องดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เกียร์เป็น แปด สปีด คันนี้ขับเคลื่อนล้อคู่หลังช่วงล่างเป็นอิสระ แล้วก็setting ตามสไตล์ M Sport นั่นเองก็จะแน่นๆดุดันหน่อยแต่อาจจะไม่ตึงตังเท่าซีรีส์ สาม เพราะซีรีส์ ห้า เนี่ยจะได้นุ่มมากกว่านะครับอ่ะความเป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ด้านหน้าดูดูแบบนี้ กระจังหน้า gloss black ดำๆ ตรงนี้ไฟหน้าเป็น LCI ซึ่งเท่ ผมรู้สึกว่าซีรีส์ ห้า ตัว จี สามสิบ เนี่ย พอเป็น LCI แล้วหล่อขึ้นเยอะ ทั้งหน้าและท้าย ตัวลายล้อเนี่ยจะได้แบบนี้ อย่างที่บอกไปว่ารู้สึกว่าล้อให้มาเล็กนิดนึง จริงๆ ควรได้ล้อ สิบเก้า นะนี่ล้อ สิบแปด นะครับ คู่หน้า สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด คาลิปเปอร์เบรกก็สีแดงนะของ M เลยนะส่วนกรอบการตกแต่งทั้งรอบคันเนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมด แล้วก็หลังคาไม่มีซันรูฟเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบซันรูฟถูกใจแน่นอนนะสเปคล้อด้านหน้า สองสี่ห้า ล้อด้านหลัง สองเจ็ดห้า ความที่เขาหน้ากว้างเยอะกว่าเพราะอะไร เพราะคันนี้ขับเคลื่อนล้อคู่หลัง ล้อ สิบแปด เหมือนกันนะครับ จุดเติมถังน้ำมันอ่ะปลดล็อกก่อนนี่เป็นดีเซลยังไม่ต้องเติม AdBlue นะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นใหม่ๆต้องแล้วเพราะจะต้องผ่าน Euro Five นะครับอ่ะเสาอากาศ shark fin ด้านหลังมีไฟเบรกมีไล่ฝ้ามีอ่าตัวม่านไฟฟ้านะครับ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนี่ M Sport นะครับ นี่คือ ห้าสองศูนย์ ดี LCI เนี่ยผมบอกเลยไฟท้ายสวยขึ้นเยอะ เต็มตามากๆนะครับ นี่คือด้านหลัง เอาเป็นว่าคลิปนี้เราไปลองศูนย์ถึงร้อยทั้งหมด Comfort โหมด Sport นะครับ ไปลอง Driving Dynamic ไปลอง Feeling การขับขี่ทั้งหมดกันดูซิว่า ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ นะครับ LCI รุ่นนี้เป็นยังไง นี่ภายใน ลืมบอกไปประตูดูดด้วยนะ นี่นี่ประตูดูดด้วยนะ นี่ ประตูดูดด้วยนะเหยียบเบรกกดปุ่ม start เนี่ยมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้อยู่คือภายในมันก็ยังเป็นจอแยกอยู่ยังไม่ได้เป็นจอ curve นะครับแล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ความเป็น บี เอ็ม ในยุคเก่าๆที่ Beamer จะชอบกัน รุ่นใหม่เนี่ยที่ผมไปเห็นใน ไอ ห้า แล้วผมไปลองขับมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นจอ curve แล้วก็จะแบ่งเป็นสอง layer ซึ่งไอ้พวก ปุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยหายไปเยอะแล้วไปอยู่ในจอซะทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบความเป็นเอกลักษณ์แบบเนี้ยนะครับเนี่ย gesture control ยังมีอยู่ คุณต้องมาเล่น จี สามสิบ แล้วซื้อตอนเนี้ยโคตรคุ้ม wireless charge ก็มีแต่ สิบห้า Pro Max ใส่เคส ชาร์จไม่ได้ ติดเคส นะครับ แล้วก็คันเกียร์ยังเป็นแบบนี้อยู่ประเสริฐมากๆนะครับ โอเค ก่อนมาชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปทดลองขับ BMW 520d M Sport รุ่น LCI นะครับ รหัส จี สามสิบ เนาะราคา standard นะต้องบอกอย่างนี้ก่อน สามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าขับเป็นไงไปดูกันครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน BMW 520d M Sport LCI นะครับ รุ่นที่ขายปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ และที่ผมบอกไปคือแคมเปญกับส่วนลดเยอะมากสิ้นปีนี้นะครับ อย่างที่ผมไปสอบถามมาหนึ่ง dealer เนี่ย ผมได้ข้อมูลมาคือลด เจ็ดแสนห้าหมื่น เลยนะ คันนี้ราคา standard เขาสามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนาะที่บอกไปเมื่อต้นคลิปก็อยู่ที่ว่าคุณไปติดต่อที่ไหน อาจจะมีรถเยอะกว่าผมก็ได้มาแชร์กันหน่อยนะครับ รุ่นนี้เครื่องดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้า สี่ร้อย นิวตัน เกียร์ แปด speed นะครับ ช่วงล่างเป็นตัวอิสระปีกนก coil spring เหล็กกันโคลงเนาะ แล้วก็ setting มาในรูปแบบ บี เอ็ม เดี๋ยวไปลองดูกันว่าอัตราบริโภคน้ำมันศูนย์ถึงร้อยทั้งโหมด Comfort และสปอร์ตเป็นไง รวมไปถึงภาพรวมการขับขี่เนี่ยยังโอเคหรือเปล่านะครับ เผื่อสำหรับคนกำลังจะซื้อไง เออ ตอนนี้แม้ว่าจะบอกว่ามันตกรุ่นหรือยัง ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าในไทยเขายังไม่ได้เปิด line up ครบ แต่ ไอ ห้า เข้ามาแล้ว จี หกสิบ ก็เปิดตัวไปแล้ว ต่างประเทศก็เปิดแล้ว ห้าสองศูนย์ ดี ตัว จี หกสิบ อะ แต่ในไทยผมเรียกได้ว่าล็อตเนี่ยน่าจะเป็นล็อตล้างสต็อก นะครับ ใครที่ไม่ได้ซีว่าจะต้องได้รุ่นใหม่ ผมว่าอันเนี้ยโคตรคุ้มเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปลองกันนะครับ ก่อนอื่นใด จะเก็บมือถือ สิบห้า Pro Max ใส่เคส เก็บไม่ได้ wireless charge วางไม่ได้อะ ติด ปิดไม่ได้ เก็บไหนดี ก่อนไปลองขับเราต้องคาด belt กันนะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองศูนย์ถึงร้อยในโหมด Comfort กันก่อนนะครับ เดี๋ยวโหมดสปอร์ตตามมา คันเกียร์เนี่ยผมชอบมาก เป็นจอยสติ๊กที่สมัยใหม่เนี่ย เกียร์มันกลายเป็น e-shifter ไง แต่ผมชอบเกียร์แบบนี้มากกว่า เหยียบเบรกสุดกด unlock ดันลงเข้าเกียร์ D นะครับอ่ะออกตัวเดี๋ยวเราไปศูนย์ถึงร้อยกัน ความเป็นเครื่องดีเซลคุณผู้ชมนะครับ รถคันนี้ก็ แม้ว่าจะเป็นดีเซล หลายคนจะบอก เฮ้ย มันจะเหมือนกระบะหรือเปล่า ดีเซลของรถยุโรปเนี่ย เสียงมันจะไม่เหมือนกระบะนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปจูน อันนี้ก็เหมือนเลยแหละนะครับ เสียงท่อเสียงอะไร ถามว่าเสียงมันหวานเหมือนเบนซินไหมมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ความหวานของเสียงเนี่ยมันคนละแบบกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเบนซินเนี่ยยิ่งพวก ห้า สูบ หก สูบ วี หก อะไรเงี้ย มันจี๊ดไปเลยนะครับ และนี่คือรอบเดินเบา เนี่ยรอบอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยรอบอยู่ประมาณ พันนิดๆอย่างเงี้ยอย่างหวานเลย เดี๋ยวเราไปศูนย์ถึงร้อยกันในโหมด Comfort กันก่อน ดูซิว่าในรูปแบบความเป็น ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport นะ LCI เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ feel พวงมาลัย feel ช่วงล่างนี่คือ บี เอ็ม เลย เน้น firm เน้นแน่น แต่เขาไม่ได้กระด้างตึงตังเหมือนซีรีส์สาม จี ยี่สิบ ต้องบอกกันเลยว่าเอาเรื่องอยู่ โอ้โห นั่งหลังนี่เรียกว่า ไม่ได้มีความสบายเท่าไหร่เลย ยกเว้นตัว long wheelbase พวก แอล ไอ ศูนย์ถึงร้อย ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport LCI หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวดีเซลเนาะในโหมด Comfort นะครับ ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาช้านิดนึง โอ้ พอเร่ง โอ้โห ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อย แปดจุดสี่วิ คือมันจะมี delay นิดนึงอ่ะ พอมันพุ่งมันปล่อยออกมาเต็มที่เลยนะครับหักตรงนี้ดูนะ ดูช่วงล่างนะ ขวา เนี่ย นี่ขับหลังนะ เห็นป่ะ นี่คือสไตล์รถของ บี เอ็ม ซึ่ง feel มันจะแนวเดียวกันกับ Audi อ่ะ แต่ถามว่าเบนซ์สมัยใหม่ได้แบบนี้ไหม ได้แบบนี้แต่เบนซ์จะมีอาการโยนกว่า ถ้าเทียบกันอันนี้ ซีรีส์ ห้า เทียบกับ E-Class E-Class เนี่ยจะมีอาการโยนตัวกว่า แต่ข้อดีคือเวลาเดินทางมันสุนทรีกว่า มันไม่ได้แบบว่าเนี่ยสมมติเนี่ยขับอยู่ในถนนเนี่ยมีรอย bumpy ตัวถนนนิดหน่อยเนี่ยตัว บี เอ็ม เรารู้สึกนะ เรารู้สึกว่าเขาต่อตลอดเลยตึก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 ตักตลอดเลย แม้ว่าคันนี้มันจะนุ่มกว่าตัวซีรีส์สามแล้ว แต่ character บี เอ็ม นะด้วยความที่เขาจะเน้นความกระชับความแน่นไงความกระด้างมันเลยมีมาเยอะกว่า แต่มันไม่ได้ถึงขั้นกระด้างแบบนั่งไม่สบายนะซีรีส์ห้าต้องบอกว่านั่งสบายเลย นะครับเดี๋ยวเราไปลองในโหมดสปอร์ตต่อดีกว่านะครับว่าคันนี้สปอร์ตแล้วเป็นไงเขียวพอดีนะ ไปจอดข้างหน้า เนี่ยดูเสียงหวานๆของดีเซลก็ดิ เนาะโอเค เดี๋ยวเราศูนย์ถึงร้อยนะครับ BMW 520d M Sport LCI ในโหมดสปอร์ตต่อ เปลี่ยนตรงนี้ character ของ บี เอ็ม เนี่ยจะดีมากคือเวลาเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่อะ โหมด Comfort เป็นสปอร์ตอย่างเงี้ย character คันเร่ง character พวงมาลัยนะฮะแล้วก็การปล่อยพละกำลังเนี่ยมันต่างกันชัดเจน เพราะเราถ้าเกิดเราขับรถญี่ปุ่นมาเนี่ย จริงๆ โหมดปกติกับโหมดสปอร์ตบางทีไม่เหมือนไม่ต่างกันเลย ต่างกันแค่เรื่องของรอบที่มันจะให้เราสนุกมากขึ้น แต่พอเป็นรถยุโรปเนี่ยพอเป็นสปอร์ตเนี่ย character มันเปลี่ยนนะแต่อันเนี้ยถือว่าไม่ได้เปลี่ยนเยอะ พวกซีรีส์สามเนี่ยที่เป็นช่วงล่าง Adaptive เนี่ยพอกดปุ๊บช่วงล่างตึงๆๆเลย อันนั้นอะ Adaptive ไวมาก อันนี้เขายังเป็นเขาเรียกว่าคุณพี่อยู่ที่ยังเน้นสุนทรีมากกว่านะครับศูนย์ถึงร้อยในโหมดสปอร์ตไปดูซิว่าเท่าไหร่ เมื่อกี้โหมด comfort นะอยู่ที่ แปดจุดสี่ วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ประมาณวิหนึ่ง ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อย แปดจุดสาม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มัน แปดจุดสี่ นี่ แปดจุดสาม ศูนย์ถึงร้อยในการออกออกตัวจอดออกเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างเลยอย่างชัดเจนเลยคือ พวงมาลัย และคันเร่ง feel ต่างกันเลยพวงมาลัยหนักขึ้นด้วย นะครับ อืม ถือว่าชัดเจนเนาะส่วนช่วงล่างผมว่าไม่ได้ต่างกันนะครับ อ่ะ มาเป็นโหมด comfort เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปขับยาวๆดูกันซิว่า driving dynamic ภาพรวมแล้ว ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ย ซื้อออกมาใช้งานวิ่งทางไกลบ่อยๆ วิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆ มันโอเคหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ชอบรถยุโรปแล้วบอก ชอบวิ่งไปต่างจังหวัดบ่อย หลายคนจะแนะนำเอาตัวดีเซล เพราะ น้ำมันหนึ่งถังนะครับ คันเนี้ยอย่างเต็มๆเลยนะ วิ่งได้ เก้าร้อย กว่า อยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ก่อนหน้านี้ด้วย ถ้าเกิดขับแบบกินๆเนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย ถ้าขับแบบประหยัดมาโดยตลอดมันขึ้นหลักพันโลอยู่แล้ว นะครับ ความเป็นดีเซลเนาะเต็มถังเนี่ยจัดเต็ม ซีรีส์ห้าตัว จี หกสิบ ตัวใหม่ คุณจะไม่ได้เอกลักษณ์แบบนี้แล้วนะ มันเป็นจอ curve เหมือนพวก ไอ เจ็ด เหมือนพวกซีรีส์เจ็ด ชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบเลย เอาเป็นว่าถ้ามาถามผม ถ้าเกิดเอาความล้ำ จี หกสิบ ได้ แต่ถ้าเกิดเอาความเป็นเอกลักษณ์ บี เอ็ม ผมว่าเนี่ยยังสวยอยู่และใช้ไป หลายๆปีก็ยังไม่เขิน ผมถือว่าเนี่ย อาจจะเป็นรถที่ควรเก็บเลยด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะสมัยใหม่เข้าใจได้มันเป็นจอไปหมดแล้ว เราเลี้ยวไปตรงนี้ เราเลี้ยวไปตรงนี้ นะครับ ออกขวาไปนี่ ดูถ้าได้เอาเนียนๆนุ่มๆอย่างเงี้ยผมว่าคันนี้มันได้อยู่ ซึ่ง ขับไปเรื่อยๆ นะครับ เรื่องความเร็วมันก็ศูนย์ถึงร้อยประมาณแปดวิถามว่าเร็วมันไม่เร็วหรอก แต่ก็อยู่ถึงขั้นแบบไม่ได้อืดนะครับ แล้วก็ระยะ delay เนี่ยพอเรา kick down ไปเนี่ยมันจะค้างอยู่ประมาณแบบวิ หลังจากนั้นมันจะปล่อยพรวดออกมาเลย ก็เร็วนะครับ แต่เนี่ยมันคือ character ของรถที่แบบไว้ใช้แบบ daily use มันไม่ใช่เป็นแบบ performance อะนะครับ เพราะเครื่องเขาก็ดีเซล สองจุดศูนย์ ด้วยนะ Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์ แปด speed เนี่ยก็เพียงพอในการใช้ขับเรื่อยๆ ชิวๆ สบายๆ นะครับ เปลี่ยนเลนขวา สาม สอง หนึ่ง เนี่ย คันใหญ่ๆ แบบนี้ ความยาวโดยรวมเกือบ ห้า เมตรนะฮะ wheelbase เกือบ สาม เมตร อย่างเงี้ย ก็คล่องตัวอยู่เพราะว่าพวงมาลัยเขาเซ็ตเก่ง ต้องยอมรับ บี เอ็ม Audi นะครับ พวงมาลัยช่วงล่าง ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบขับรถเนี่ยเขาเซ็ตเก่งจริง พอเป็นความเร็วต่ำมันก็เบานะเบาและคม พอเป็นความเร็วสูงมันก็หนักและคม มันจะไม่ได้มีจุดที่แบบว่านงนวง ขับแล้วไม่สบายขับแล้วกังวลเลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปลองยาวๆ ลองดูการเก็บเสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ภาพรวมการนั่งโดยสารเนี่ย ด้านหน้าผมถือว่าสำหรับคนสรีระสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แบบผมเนี่ยกำลังดี อย่างซีรีส์สามก็จริงก็นั่งได้นะ แต่แค่ถ้าเกิดชอบความโปร่งเนี่ยซีรีส์ห้ามันได้นะครับ แล้วก็กระจกบังลมหน้าใหญ่ด้านข้างก็ใหญ่นะครับ กระจกหลังมีตัดแสงอัตโนมัติมาให้ พวงมาลัย grip ดี ปรับไฟฟ้า แอร์ออโต้แยกโซนซ้ายขวา นะฮะ เสียอย่างเดียวคือรุ่นนี้ คุณจะไม่ได้เรื่องของกล้องรอบคัน แล้วก็พวกเทคโนโลยีเขาไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control พวกอะไรพวกนี้คุณจะได้แค่ Cruise Control ได้กล้องหลังมุมเดียวได้เซ็นเซอร์รอบคันได้ Blind Spot เนี่ยดูการออกตัวดีเซลไม่อืดนะ torque ก็ สี่ร้อย นิวตันไง เหยียบคันเร่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มทำงานแล้ว เนี่ยมาเรื่อยๆก็จะมีเสียงดีเซลที่มันต่างจากเบนซินหน่อยนึง ให้คุณรู้สึกว่ามันคลอคลอในความเป็นดีเซล เนาะเนี่ย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความที่รถยุโรปหลายๆรุ่นที่ผมบอกมาเสมออะรถดีไซน์ดีๆ ขับดีๆ ขับความเร็วเกิน เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเหมือนขับอยู่ สี่สิบอะ เหมือนขับช้ามากเลย นะครับ แล้วก็ความ stable ความมั่นคงคุณดูนะ เปลี่ยนเลนซ้าย สาม สอง หนึ่ง เนี่ยมาดูดิ เร่งไปเนี่ย เออ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยแปดสิบกว่านะ ขวาไป สาม สอง หนึ่ง เนี่ยคุณดูดิ ป่ะดูความคมช่วงล่างดูพวงมาลัย ดูความกระชับมันสามารถไปได้เมื่อกี้แปดสิบนะ เนี่ยตอนนี้ผู้ชม หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูดิ พวงมาลัยนิ่งเลย ไม่มีส่ายไม่มีสั่นเลย ช่วงล่างก็ไม่ย้วยนะครับ ออกแนวจะตึกตักตึกตักดีดดีดด้วย แต่ไม่ได้ดีดแบบกระด้างนะ ดีดให้มันรู้ว่าช่วงล่างมันคือโทนแบบ firm กระชับอะเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักพวงมาลัยเซ็ตมาดีไม่หนัก และก็ไม่ได้เบาโหวงเห็นป่ะระยะฟรีมีเล็กน้อย มีความหนืดๆเพิ่มเติมมานิดนึง นะฮะลองโค้งตรงนี้ดู ขวาซ้าย ขวาซ้ายเห็นป่ะ รถไปดีเลย คันนี้ขับเคลื่อนล้อคู่หลังนะ แล้วก็ระยะฟรีมีเล็กน้อย ลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยดูนะซ้ายสาม สอง หนึ่ง เนี่ยคุณดูดิ ขวาสาม สอง หนึ่ง เนี่ย นี่หนึ่งร้อยนะร้อยนิดๆเกือบร้อยสิบแล้วอ่ะขึ้นมาแล้ว เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ เออ เอาเรื่องอยู่แล้วก็เนี่ยขึ้นมาร้อยสิบแล้ว คุณดูความเงียบ คุณดูความ stable ถึงว่าซีรีส์ห้าหลายๆคนชอบเอาไปขับทางไกลขับต่างจังหวัด มันนิ่งอ่ะ ขับสบายแป๊บเดียวร้อยยี่แป๊บเดียวร้อยสามอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวทางโล่งๆผมจะขอกดดูถึงทีตอนเนี้ยพอดีมีรถเราก็ขับพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ซ้ายไปสาม สอง หนึ่งไป นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูนะผู้ชมลองความเร็วเยอะกว่านี้นิดนึง นะครับ ใช้กดเต็มๆไปก่อน ขวาสาม สอง หนึ่ง ก็ยังนิ่งอยู่เลยเห็นป่ะพอความเร็วสูงพวงมาลัยแน่นเลย ไหลไปหนึ่งแปดแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพอมีรถเราก็ชะลอแหละ ไป ซ้ายไปสาม สอง หนึ่งไป ดูการมุด นี่ ขวา นี่คือ จี สามสิบ เห็นป่ะ มุดโคตรหนุกเลย นิ่งมากการเก็บเสียงเนี่ยหนึ่งห้า ยังยังเนียนสนิทยังเงียบอยู่เลย นะครับอ่ะเข้าขวาไปโค้งตรงนี้ความเร็วสูงเลย โอ้โห ความ stable นะฮะ driving dynamic เขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะ BMW ขับสบายๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ อาจจะไม่ได้แรงพุ่งพรวดเหมือนพวก ห้าสามศูนย์ อี แต่เอาจริงอะมันก็เพียงพอในการใช้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็คันนี้มีตัว lane keeping นะเราเบรกหนัก รถก็ไม่ได้หน้าทิ่ม เดี๋ยวเราลงซ้ายตรงนี้ไปแล้วก็จะลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูซิว่าความก้าวร้าวมันเยอะขึ้นหรือเปล่า แต่โดยรวมเนี่ยขับสบายมาก น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ไม่ได้แย่เลย แม้ว่าจะเป็นรถที่เรียกได้ว่าตกรุ่นแล้วอะและเก่าแล้วนะ คือทำตลาดมานานแล้วอะ จี สามสิบ เนี่ย ตัว driving dynamic ดูนะ สามสิบ นะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย พวงมาลัยเบาเลยความเร็วต่ำพอเป็นโหมดสปอร์ต หนืดขึ้นหนืดขึ้น แต่ไม่ได้หนืดอย่างเห็นได้ชัดเยอะมากนะครับ กลับรถ สาม สอง หนึ่ง นี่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 พอดีมีหินหินลอยมาเลยสไลด์สไลด์นิดนึงแต่ เอาอยู่นะครับ เอาอยู่แล้วก็รู้สึกว่ารถมัน stable มาก แล้วก็รอบเนี่ยดีดขึ้นมารอรอบแล้ว คือพอผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันวืดขึ้นมาเลย เหยียบคันเร่งเข้าไป เนี่ยเสียงดีเซลเห็นป่ะ แล้วรอบมันจะค้างรอ พวงมาลัยก็มีน้ำหนักที่แน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองความเร็วสูงๆอีกทีหนึ่ง ซ้ายไปนะ เหยียบคันเร่งเต็มร้อย ยังไม่ได้เร็วมาก แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อ่ะเข้าโค้งตรงนี้ พอดีรถเยอะนะฮะ ใส่เต็มๆไม่ได้ ก็ใส่ไปตามความเร็วที่ใช้งานกันทั่วไปนี่แหละ ที่เขาขับกัน หกสิบ เจ็ดสิบ คุณดู ไปนิ่งๆเลยเนี่ย คือพวงมาลัยไม่ต้องแก้เลย ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเยอะ ถือว่าโอเคนะ เออ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ความเร็ว เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย การเก็บเสียงคุณดู เนี่ยว่าแต่จากพื้นเนี่ย อยู่ที่ซีรีส์ยาง อยู่ที่เราเลือกด้วยแบรนด์อะไร ความเก่าความใหม่ทุกอย่าง แรงดันลมยางด้วย แต่เนี่ย standard ล้อ สิบแปด ซึ่งมันได้ความนุ่มมาอยู่แล้ว ถ้าเป็นล้อ สิบเก้า มันจะแข็งกว่านี้ครับ ตอนนี้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบใช้งานทั่วไปเลยนะครับ นี่โหมดสปอร์ตนะ อย่าพอเร่งเต็มร้อยไป เร่งไปหน่อย ซ้ายไป คุณดูดิ ขวาไป สาม สอง หนึ่ง ดูความ stable เนี่ยร้อยยี่ เห็นปะดูในรถเหมือนไม่เร็วเลยอ่ะ จริงๆมันร้อยยี่นะ เออ ซึ่งถือว่ามันเป็น speed limit ในการใช้งานปกติทั่วไปแล้วนะ เร็วเลยนะครับ อ่ะ เหยียบคันเร่งไป เนี่ยคุณดูกันการเร่งเขา โหมดสปอร์ต โอ้ขับง่าย ขับง่าย ผู้หญิงขับได้ผมพูดอย่างนี้เลย พวงมาลัยไม่หนักด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับแล้วมันมั่นใจอ่ะนะ เปลี่ยนเลนทีนึง กลับขวาไปนะ สาม สอง หนึ่ง คุณดูดิ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม เห็นป่ะอ่ะเบรกหนักเข้าไป เบรกหนักเข้าไป เนี่ย ก็เอาอยู่ เออใช้ได้ใช้ได้นะครับ เป็นรถที่ขับสบายแล้วก็นั่งสบายว่างั้นเถอะนะครับเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถ passenger ได้เลย โดยดีกว่าซีรีส์สามเยอะ ซีรีส์สามเนี่ยถ้าเกิดคนนั่งหลังไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบ racing ชอบแข็งๆอ่ะจะไม่ชอบเลยนะ เพราะมันกระด้าง แล้วก็เหมือนเดิมยกเว้นตัวพวก long wheelbase พวก สามสองศูนย์ แอล ไอ สามสามศูนย์ แอล ไอ นั้นโอเคนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าด้านข้าง ครบหมดเลยรอบคัน เอ บี เอส อี บี ดี Traction มีมาให้ แล้วก็พื้นฐานเขา Cruise Control ใช้งานอย่างไร ขับขับไปแบบนี้ ตรงพวงมาลัยฝั่งนี้ที่มีรูปมาตรวัดอะกดหนึ่งทีนะครับ กดหนึ่งที โบ๊ะล็อกเลย speed limit กดบวกได้ สมมุติเรากดตอน เจ็ดสิบสี่ มันก็ล็อก เจ็ดสิบสี่ speed limit กดขึ้นไป ขึ้นทีละสิบ แล้วเนี่ยเห็นป่ะมันพุ่งไป ไม่เบรกให้ด้วย เพราะเขาไม่ใช่ Adaptive อ่ะ ขออนุญาตเร่งทีนึง ดูความเร็วสูงๆนะ พอดีเขาหลบแล้ว ลองดูซิกดคันเร่งเนี่ยเต็มร้อยไปแล้ว ไม่ได้มาไวนะครับ ไต่ขึ้นเรื่อยๆ เรียงๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ดู แต่มันนิ่งมาก ดูพวงมาลัยดิ เนี่ยเห็นปะใช้ได้ โอ้ เร็วแล้วนะ เร็วแล้วนะ ใช้ได้นะ ดูการเก็บเสียงดิ โอ้ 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 อ่ะ พอจับอาการได้ ตั้งแต่ออกตัวเนี่ย จนความเร็วสักประมาณแบบ ร้อยยี่ร้อยสามอ่ะ มาเร็ว แต่สักหลังจากร้อยห้าผมรู้สึกว่าเริ่มช้า ร้อยห้าร้อยหกนะครับ เริ่มไต่ทีละนิดทีละนิดจนเมื่อกี้ไปสุดประมาณกับหนึ่งแปด พื้นที่หมดพอดีก็เลยยกเลิก ก็ถือว่าใช้เดินทางใช้ขับขี่ไปต่างจังหวัดนะครับ การเร่งมาร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เงี้ยโอเคแหละ ช่วงเร่งส่งเร่งแซงก็เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต kick down คันเร่งรอนิดนึง เพราะคันนี้ character เขาจะไม่ได้กระเตื้อง แม้ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตคุณดูนะ นี่โหมดสปอร์ตนะ เรายกคันเร่งอยู่นะเหยียบคันเร่งเต็ม สาม สอง หนึ่ง ป่ะแป๊บหนึ่งถึงจะแบบปื๊ดไปว่ามันจะไม่ได้แบบว่าตึ้งเหมือนพวกรถไฟฟ้าหรืออะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเร่งแซงเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเรารู้ character รถอยู่แล้ว จะแซงข้างหน้าเราเหยียบรอเลยเนี่ยแล้วมันจะไปแล้วเราค่อยไปอะอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคนี่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับในการที่แบบว่าจะซื้อไปในการเดินทางต่างๆ และที่สำคัญเลยคือราคาโคตรดีตอนเนี้ยนะสามแปดหกเก้าบางที่ลดเจ็ดแสนห้าบางที่ลดแปดแสนบางที่ลดเก้าแสนก็ลองดูนะครับ ถือว่าถึงโอกาสคุณแล้วแหละ ถ้าเกิดอยากได้ซีรีส์ห้าอยู่แล้วแบบสมัยก่อนเงินไม่ถึงอ่ะไม่ถึงสามล้านกลางสามล้านปลายอ่ะตอนนี้คุณซื้อได้สามล้านต้นบางที่สองเก้าเก้าก็มีนะครับ ลองดูลองดูนะครับ เอาเป็นว่าค่อนข้างประทับใจแล้วก็เน้นย้ำนิดนึงเรื่องของสิ่งที่คุณจะไม่ได้ใน ห้าสองศูนย์ ดี คืออะไร สิ่งที่คุณจะไม่ได้ใน ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ ก็คือตัว Adaptive Cruise Control ได้แค่ Cruise Control ล็อกความเร็วไม่แปรผันตามข้างหน้า กดที่ร้อยก็ค้างที่ร้อยคันข้างหน้าเบรกไม่เบรกคันข้างหน้าเร่งไม่เร่งแค่นั้นเลย แล้วก็กล้องรอบคันไม่ได้ นะครับแต่สิ่งที่ได้ผมถือว่าคุ้มนะ Blind Spot กล้องด้านหลังมุมหนึ่งเซ็นเซอร์รอบคันมีให้ เครื่องเสียงอันนี้ดีกว่าเก่า สมัยก่อนตัว ห้าสองศูนย์ ดีจะได้ไฮไฟอันเนี้ย Harman Kardon และเกรดเครื่องเสียงผมว่าโอเคเลย Ambient Light พอมีจอ สิบจุดสองห้า นิ้วก็มันเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับมี Gesture Control เนี่ยสั่งงานเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่ม volume ลด volume ได้ทั้งหมด แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราลองไฟเขียวไฟเขียวนะ ขวาไป เดี๋ยวเร่งเต็มร้อย นี่ คุณดู ดู เนี่ยเนียนๆไปขวาสามสองหนึ่ง แน่นๆเนียนๆเนี่ยร้อยอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นป่ะ นี่หนึ่งร้อยโคตรนิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้งานแบบปกติชนทั่วไปอ่ะ ร้อยร้อยยี่ไม่เกินเนี่ยมันจะไปแบบสบายๆไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยล้าเลยและที่สำคัญเลยคือช่วงล่างถ้าคุณเจ็บจาก จี ยี่สิบ มาที่มันจะมีความแข็งมากนะครับในช่วงล่างเบาะโดยสารตอนหลังนะซีรีส์ห้าดีกว่า เยอะในการนั่งแต่ถ้าเกิดจะเอา mood สนุกขับสนุกซีรีส์สามไปได้แบบสนุกมากกว่าเพราะเล็กกว่าด้วยช่วงล่าง firm กระชับกว่า นะครับแล้วก็การเก็บเสียงคันนี้ ด้วยความที่เขาโอ้โหซีลมาดีนะคุณดู เนี่ย แปดสิบคุณดูดิเห็นปะเจ็บเลย นะครับการเก็บเสียงผมลองมาแล้วหลังจากสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอะถึงจะเริ่มรู้สึกว่าลมมันปะทะดังๆแต่จากพื้นถนนเนี่ยก็แล้วแต่ยางแล้วแต่ลมลมยางแล้วแต่เกรดยางของคุณนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นมากๆคุณผู้ชมคือจะซื้อรถตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ออนตอนไหนนะแต่ตอนเนี้ยผมถ่ายช่วงเดือนธันวาคมยังมีแคมเปญการลดราคาที่แบบโอ้โหสนั่นลั่นทุ่งกับซีรีส์ห้าลด เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน โอ้โหไม่เคยเห็นลดเยอะขนาดนี้เลยนะครับก็อยู่ที่คุณแล้วแหละไปลองสอบถามแต่ละ dealer แต่ละโชว์รูมแต่ละเจ้าดูซิว่าให้ข้อเสนอคุณอย่างไรสาม สอง หนึ่งเนี่ยเห็นป่ะดูการโยนตัวดิโคตรน้อยเลยแน่นมากนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ถ้าเล็งอยู่แล้วไม่ได้ซีว่าจะตกรุ่นนะครับไม่ได้ซีว่า จี หกสิบ จะมาปีหน้าอะไรแล้วเนี่ยซื้อไปเลยตอนเนี้ย ข้อเสนอโคตรดีลดกันแบบเกือบล้านอะ แล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยผู้ชมขับมาแบบนี้ศูนย์ถึงร้อยสองรอบ มีการใช้ความเร็วสูงสองรอบนะครับมีการเนี่ยขับอย่างเงี้ยสนุกสนุกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูซิ ดีเซล บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี เป็นไง อ่ะเฉลี่ยของผมนะครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ แปดจุดสี่ ลิตรต่อร้อยโล แปดจุดสี่ ลิตรอันนี้ลิตรต่อร้อยโลนะไม่ใช่กิโลเมตรต่อลิตรนะ อ่ะดูที่จอดสวยๆซะหน่อยดิแดดจ้าๆแบบนี้ กล้องมุมหลังมุมเดียวไหวไหม ให้นี่ทะเบียนอะไร วี เอ็น เวียดนามเหรอ นะครับเนี่ยกล้องมุมเดียวแต่มีเส้นนำสายตานะแล้วก็กล้อง บี เอ็ม วาย จะดูปลอมๆนิดนึงใครไม่เคยขับแล้วมาขับจะงงๆหน่อยแต่ระบบถอยจอดระบบช่วยจอดมีนะ เออนี่นี่นี่มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ครบ นี่นี่จอดตรงแล้ว เคก็พอได้แหละแต่จริงๆอยากให้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วย มันจะได้ดูว่าด้านข้างมันจอดเป็นไงนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปกับ BMW 520d M Sport ราคาค่าตัว standard นะปกติเขา สามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทขอให้โชคดีเจอ dealer เจอโชว์รูมที่ลดให้คุณเยอะๆได้ข้อเสนอดีๆแล้วกันนะครับก็จะได้รถที่มีคุณภาพในราคาที่แบบว่าจับต้องได้ง่ายมากขึ้นถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ